ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องคอบ้าคอบอล วันนี้ week ที่ 3 ของ FC Online Mobile ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า มีตัวไหนน่าใช้ มีตัวไหนน่าแลก มีตัวไหนที่ไม่คุ้มค่าแก่การแลกกันบ้างจะดีกว่านะครับ ไปดูกันเลย ตัวแรกคือเอเดนอาซา ตัวนี้น่าใช้แน่นอนครับ เขามาด้วย 1,000 จิ๊กซอว์ มาพร้อมปีกดั้งเดิมของเขา ปีกกลับหัว อัพเลี้ยงเร็วได้เลยสำหรับเอเดนฮาซา ถ้าไม่อัพเลี้ยงเร็วก็อัพยิงครับ work rate ถือว่าใช้ได้เป็นสูงกลาง พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งถือว่าโอเค ความเร็วไม่น่าเกลียดยิงประตูใช้ได้ สภาพร่างกายความแข็งแกร่งถือว่าโอเค พอใช้งาน เป็นตัวที่เป็นปีกซ้ายที่ถือว่าดี top เลยก็ว่าได้ครับ ผมว่าน่าใช้ตัวนี้ ถ้าใครมีเปิดได้ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากแลกก็น่าแลกครับผม คาฟู ไปต่อที่คาฟู คาฟูตัวนี้ work rate ถือว่าดีครับ เป็นแบ็กสายบุกเลย ถ้าใครอยากได้แบ็กสายบุกยังไงก็ต้องมาคาฟูครับผม แต่ว่าก็อาจจะมีข้อเสียบ้างนิดหน่อยตรงที่ว่ามันใช้แต้มแลกแพงมากครับ ที่ 1,500 แต้ม ถือว่าแพงมากนะ ผมให้ถือว่าแพงมาก มันเท่ากับกูลิตโยฮันครอยฟ์เลย ลินเนเกอร์นี่ถ้าใครเปิดได้ผมก็ว่าน่าเล่นนะ แต่ว่าถ้าจะให้แลกไว้ก่อนดีกว่าครับ มิลิเตา 112 มิลิเตานี่น่าเล่นครับ มิลิเตานี่น่าเล่น ใครเปิดได้ใช้ได้เลย หรือจะแลกก็น่าแลกครับผม เวลาอัพเซนเตอร์แบ็กแล้วก็อัพร่างกายครับ หรือไม่ก็อัพมงได้เลย ก็คืออัพ1อัพ2 2อันนี้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เลือกเอาเลยครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเลือกเอา ตัวต่อมาเบคแฮม เบคแฮมนี่น่าสนใจมาก เบคแฮมนี่น่าสนใจมาก อัพ CM อัพ Box to Box แล้วก็อัพการรับรู้ได้เลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีเรื่องบ่นเบคแฮมนิดนึง บ่นเบคแฮมนิดนึง มาเกเลเล่ใครเปิดได้ใช้ได้เลยครับ ส่วนใครจะแลกแต้มแลกได้เลย คุ้มค่าครับ เป็นแบ็คเกมรับฉนานแท้ครับผม เฟอร์เรนี่ผมมองว่าเฉยๆนะ ด้วย work rate แล้วอะไรแล้ว ผมคิดว่ามันเอามาเล่น box to box ได้อะแต่ว่ามันแอบเล่นยากไปนิดนึงด้วย skill move มันแค่ 3 ดาว แอบเล่นยากไปนิดนึง แอนโทนีใครอยากเล่นเล่นได้เลยครับ มีความพริ้ว มีความอินดี้ ตัดในยิงได้เลยครับผม วิธีอัพแอนโทนีก็ง่ายๆ อัพ1อัพ2อัพเลี้ยงไม่ก็ยิงครับ ได้หมด ได้หมด ไม่เลี้ยงก็ยิงเลือกได้เลยครับ นอกนั้นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าแลกคือมาร์กอส ยอเรนเต้ครับ มาร์กอส ยอเรนเต้นี่อัพ1อัพ2แล้วก็อัพร่างกายได้เลยครับ เป็นแบ็คที่ไม่ได้มีความเร็วมากแต่เกมรับถือว่าอยู่ในจุดที่โอเค ผมให้เกมรับเขาโอเค เพราะฉะนั้นใน week 3 week นี้ตัวที่ผมแนะนำว่าน่าแลก ตัวที่น่าแลกเลยนะ เอเดนฮาซา เบคแฮม มาเกเลเล่ คาฟู มิลิเตา แอนโทนี มาร์กอส โดเรนเต้ นอกนั้นไม่น่าแลกเลยครับ ส่วนตัวนะ ไม่น่าแลก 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 ไม่น่าแลกทั้งหมดเลยครับ พวกนี้ ไม่ต้องแลกครับผม เปลืองงบประมาณ ไม่เก่งด้วยครับ ไม่เก่ง ไม่เก่ง นอกนั้นเล่นได้ครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไม่น่าแลก นอกนั้นน่าแลกหมดครับ ที่น่าแลกย้ำอีกครั้ง นี่ เอเดนฮาซา เบคแฮม คาฟู มาเกเลเล่ มิลิเตา แอนโทนี มาร์กอส ยอเรนเต้ครับ มีเท่านี้ นอกนั้นไม่น่าแลกเลยครับ ไม่น่าแลก ไม่น่าแลก ส่วนเรื่องขอบ่น เรามาตัด part ไปที่การบ่นเบคแฮมกันบ้าง เบคแฮมในแกลเลอรี่ 1,250 แต้ม แต่คุณรู้อะไรไหม ถ้าเราทำกิจกรรม เบคแฮมจะมีค่าตัวแพงถึง 1,450 แต้มจากการคำนวณ อันสุดท้าย 1,100 แต้ม ถูกไหม อันนี้อีก 300 แต้ม และอันนี้อีก 50 แต้ม เท่ากับทั้งหมดคือ 1,450 แต้ม ทำมาเพื่ออะไร ทั้งๆที่อันเนี้ยถูกกว่า 200 แลกอันนี้ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ หรือไม่ถ้าจะเอาเป็นเบคแฮม ตรงนี้ควรเป็นชวายสไตเกอร์ไหม ไม่ควรเป็นเบคแฮม เบคแฮมควรเป็น rare limited และถ้าจะปรับอะไอตัวเนี้ย เห็นภาพไหมอ่านการ์ดอย่างสวย และดูอันนี้ดิ ทำไมให้เป็นแบบนี้ ทำไมไม่ปรับมาเป็นแบบนี้ล่ะ ต่อให้ไส้ในและไส้ในผมบอกเลยนะ ไส้ในคือเหมือนกันนะ ไส้ในเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน ไม่ต่างเลย ดูดิ แล้วไปดูตัวที่แกลเลอรี่ เหมือนกันหมด ทำเพื่ออะไร EA ทำเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจ นอกนั้นกิจนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนแพ็คเติมเงิน ก็ประมาณนี้เลยครับ มีให้ลุ้น ผมว่าเดี๋ยวรอวันจันทร์หน้าก็ได้ครับ มันจะมี 111 ถึง 113 อันนั้นน่าเปิดมากกว่า ถ้าใครจะใช้เพชรแดงเปิดนะ วันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ส่วนคำว่าคอบอลก็ขอให้ทุกคนนั้นเปิดได้คาฟู เปิดได้อาซา เปิดได้ตัวที่อยากจะได้ กันทุกคนนะครับ วันนี้คอบ้าคอบอลก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม สวัสดีครับ